สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุมื้อนี้แม่กุ้งจับลูกหมูหย่านมเนาะวันแรกจะเป็นลูกหมูเอ่อ ลูกหมูแปดตัวของแม่ คอกข้างหลังเนาะเพิ่นจะเป็น เอ่อของลูกค้า อำเภออากาศอำนวยเนาะลูกหมูแปดตัวนัดรับก็คือวันที่ เอ่อสิบสองเนาะสิบสองสิบสอง ที่จะถึงนี่เนาะสิบสองพฤษภา จะเป็นลูกหมูแปดตัวแต่ว่ามื้อนี้แม่กุ้งจับอ่าของแม่สิบสองตัวมาใส่น้ำสามตัวเห็นนี่บอกจะมีหน้าด่างๆเนาะนี่หน้าด่างๆสองตัว อืม แล้วก็อ่าตัวนี้มั่งเนี่ยตัวนี้หางด่างเนาะตัวหนึ่ง เป็นสามตัวเนาะในนี้ก็จะเป็นลูกหมูสิบสิบเอ็ดตัว <coughs> แต่ว่าเป็นของอ่า ลูกค้าอากาศนะแปดตัวอีกสามตัวของเป็นของแม่อื่นเนาะอันเพิ่น จับมาใส่เพราะว่า สามตัวนี้เพิ่นเป็นขนาดที่ใหญ่กว่าหมูเนาะของลูกหมูอ่าแม่สิบสิบสิบสองตัว แม่กุ้งก็เลยจับเพิ่นแยกนมก่อนเพื่อให้ตัวที่เพิ่นรุดลั่นกันน่ะให้เพิ่นกินนมได้เต็มที่อ่ะเป็นของแม่นี้เนาะจะเป็นของแม่นี้ สามตัวเอาเพิ่นมาใส่สามตัว ก็เลย จะสู้กันแน่นิดหน่อย <laughs> แต่ว่าแม่นี่ก็ สิบสองตัวเนาะเฮาจับ ออกสามตัวก็จะเหลือเก้าตัวเดี๋ยวให้เพิ่นกินนมเต็มที่เดี๋ยวจะค่อยๆคัดตัว ใหญ่ๆออก อ่ะเพราะว่าชุดนี้ก็คือเพิ่นคลอดอ่าวันที่วันที่สิบ วันที่สิบเมษาอ่ะมื้อนี้แม่กุ้งอัดคลิปก็คือวันที่สี่ วันที่สี่เพิ่นก็ได้จากมื้อละฮะยี่สิบสี่มื้ออ่ะยี่สิบสี่มื้อ อ่ะแม่กุ้งก็เลยเอาซุ่มใหญ่ออกเนาะเพราะว่าเพิ่นใหญ่กว่าหมู่นะจะเป็นไซส์นี้ แล้วก็นี่ ส่วนลูกหมูแปดตัวนะแม่กุ้งจับ ออกพร้อมกัน มือเดียวเลยเนาะมืออ่าเพิ่นคลอดวันที่ห้า มือนี้วันที่ยี่สิบสี่เพิ่นก็ได้ยี่สิบเก้ามือแม่กุ้งก็เลยจับออกพร้อมกันเลยเพราะว่าเห็นอยู่บ่เพิ่นเป็น ขนาดเสมอกันเนาะของลูกหมูแปดตัวแม่กุ้งก็เลย จับแยกออกพร้อมกันเลย แล้วก็อนุบาลให้ลูกค้าวันที่สิบสองเนาะก็คือนัดรับ อ่าแม่กุ้งจะได้ไปส่งเอง สองตัวนี้เพิ่น <laughs> แตกต่างกันอยู่เนาะแตกต่างกันอยู่เพราะเพิ่นจะด่างของแม่ของอันสิบสองตัวเพิ่นจะเป็นหนาด่าง แต่ว่าส่วนเอ่อ แปดตัวนะเพิ่นจะเป็นสีขาวอ่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเป็นลูกหมูสองแม่เฮามาใส่กันก็บ่เป็นหยังเพิ่นก็สู้กันธรรมดา นี่ก็หายแล้ว แล้วก็เป็นมื้อแรกที่เพิ่นจับยานมเพิ่นก็จะ ยังบ่ได้ลืมแม่ปานใด อ่าเพิ่นก็ ยังบ่ได้สนใจกันปานใดเนาะ นี่ก็จะฮ้องหาแม่แม่แม่เพิ่นเอิ้นเอิ้นหมู่กินนมเด้ เพิ่นก็ฮ้องหาแม่แล้วบัดนี้ เดี๋ยวขนาด ขนาดอ่าไซส์น้ำหนัก เดี๋ยวจังค่อยเช็คมือก่อนส่งเนาะ ก่อนส่งเดี๋ยวค่อยมาเช็คน้ำหนักว่าเพิ่นจะหนักเท่าใดแต่ว่าเบิ่งโดยสายสายตาตอนนี้ก็คือ ประมาณเจ็ดกิโลเนาะประมาณเจ็ดกิโลโดยประมาณเนาะเพราะมื้อเช้านี้แม่กุ้งก็อ่าก่อนที่แม่กุ้งจะจับยานมแม่กุ้งก็ฉีดยาวิตามินให้เนาะตัวละสองซีซีให้เรียบร้อยพอหลังจากนี้ไปสองสามมื้อเพิ่นก็จะเริ่มกินอาหารเก่งแต่ว่าถามว่ากินกินอาหารได้บ่อ่าแม่กุ้งอ่าหัดให้เลียรางตั้งแต่อยู่นำแม่แล้วเนาะก็คือเพิ่นกินอาหารเก่งแล้วล่ะแม่กุ้งจะตักให้มื้อละขันเนาะมื้อละขันกะเบิดเนาะสำหรับลูกหมูแปดตัวเนาะชุดนี่ล่ะของลูกค้าอากาศอำนวย คือกินเบิดล่ะ แล้วแม่กุ้งก็เดี๋ยวจักมื้อสองมื้อมันก็เซาให้แต่มื้อนี้แม่กุ้งก็ว่าเพิ่นเซาแล้วล่ะเห็นเพิ่นนอนเพิ่นนอน อันที่ฮ้องๆไห้ๆก็จะเป็นลูกลูกสามตัวนี่เนาะลูกสามตัวของแม่สิบสองเพราะว่าเพิ่นเพิ่งได้อ่ายี่สิบสี่มื้อนี่บ่นี่เพิ่นจะเป็นห้องก็หมู่อยู่หนึ่งสองสามนี่แหละเป็นของแม่นั้นเนาะแม่นั้นเพิ่นเอิ้นลูกเพิ่นเอิ้นเอิ้นอันหมู่เพิ่นกินนมเพิ่นก็เลยแต่สำหรับแปดตัวนี้แม่กุ้งว่าสงสัยจะลืมแม่แล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นกินอาหารได้เก่งแล้วเนาะเห็นอยู่บ่จับยานมไปยังนอน แทบจะบ่ฮ้องหาแม่เลยเนาะเพิ่นได้ยี่สิบเก้ามื้อเนาะจับยานมยี่สิบเก้าวัน เสมอกัน ถ้าเกิดลูกหมูไซส์เสมอกันเราก็สามารถจับออกพร้อมกันเลย โดยบ่ต้องแบบว่า อ่าเฮ็ดคือแม่สิบสองตัวเนาะแม่สิบสองตัวนี่ก็คือนี่ล่ะนี่เอาออกก่อนสามตัว แล้วอีกสักสองสามมื้อเราก็จั่งค่อยคัด ค่อยๆคัดเพิ่นออกมา แล้วส่วนตัวน้อยก็ให้เพิ่นกินนมเต็มเดือนไปเลย หรือจะเป็นเดือนนิดๆเนาะถ้าเกิดเพิ่นน้อยแรงเราก็ให้กินสักสามสิบสองถึงสามสิบห้าวันโดยประมาณเนาะสำหรับตัวตัวที่เพิ่นหลุดหมู่พอถึงเวลาเฮานัดรับเอ่อลูกค้าเพิ่นก็เป็นขนาดที่บ่แตกต่างกันปานใดเนาะอาจจะแตกต่างกันแต่ว่าเพิ่นก็สมบูรณ์อ่าเพิ่นก็เป็นสมสมบูรณ์น้อยแต่ว่าหั้นสมบูรณ์เนาะอันนี้บ่สามตัวเพิ่นก็จะฮ้องหาแม่อ่าจับยานมที่ยี่สิบสี่วันเนาะสามส่วนอันนี้ก็คือยี่สิบเก้าวันแม่เพิ่นเอิ้นหมู่กินนมอ่ะนี่มันจะพาให้เบิ่งนี่บ่มันจะเป็นลูกหมูที่หลุดไซส์กันเนาะนิดหน่อย แต่ว่าถามว่าสมบูรณ์บ่ก็สมบูรณ์อ่าสมบูรณ์ แต่แค่เพิ่นหลุดไซส์กันเนาะเราก็เลยแก้ไขปัญหาโดยวิธีนี้สำหรับผู้ใดที่เลี้ยงหมูแม่พันธุ์เพื่อผลิตลูกขายหรือขุนเองแต่ถ้าเกิดลูกหมูหลุดไซส์กันเราก็สามารถเฮ็ดแบบนี้ได้เนาะจับลูกหมูหย่านมอ่าบ่พร้อมกันเนาะอ่าส่วนตัวน้อยก็ให้เพิ่นกินนมแม่เพิ่นก็จะได้บ่เจ็บเต้าถ้าเกิดเราจับพร้อมกันเทื่อเดียวก็ก็เหมือนหักดิบเนาะแม่เพิ่นก็จะคัดเต้าอันนี้ก็ตัวน้อยเห็นอยู่บ่ตัวน้อยตัวข้างหน้านี่เพิ่นก็กินดึงอ่าตัวใหญ่ออกเพิ่นก็กินสองเต้า เพิ่นก็กินสองเต้าเพิ่นก็ใหญ่บัดนี้ เพิ่นก็จะเป็นขนาดที่ เอ่อบ่หลุดลั่นกันแฮงเนาะนี่บ่ พอดึงตัวใหญ่ออกสามตัว ตัวน้อยเพิ่นก็ ควบสองเต้าเลยบัดนี้อ่ะส่วนลูกหมูสิบตัวอยู่ฝั่งทางนี้ ของลูกค้าอุดรก็ กำลังเล็งอาหารเนาะ อืม อ่าเพิ่นคลอดวันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ด มื้อนี้วันที่สี่ก็บวกลบคูณหารเอาพี่น้องเอ้ย หลายแม่ <laughs> ช่วงเช้าสมองจะบ่ค่อยทำงาน ก็เริ่มหัดให้กินให้เลียรางแล้วเนาะ อ่าชุดนี้ก็คือแม่กุ้งบ่มีกล้วย อ่าแม่กุ้งบ่มบ่มกล้วยสุกบ่ทัน ก็เลยให้เพิ่นหัดเลียรางแบบ บ่บ่ได้บ่บ่ได้มีตัวล่อเนาะบ่ได้มีตัวล่อเพิ่นก็กินได้ล่ะ เพิ่นก็กิน อ่าเห็นบ่เพิ่นก็นอน เพิ่นก็กินเนาะแต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่กินเหมือนเหมือนเฮามีตัวล่อถ้าเกิดเฮามีตัวล่อเช่นกล้วยเช่นอะไรนะเพิ่นจะ อ่าเชิญชวนให้เพิ่นกินดีกว่านี้เนาะอันนี้ก็คือแม่กุ้งให้ ให้แบบล้วนๆเลยเพิ่นก็กินอยู่เนาะเพิ่นก็กินอยู่ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ให้ทีละหน่อยๆเอาแบบนี้ก็ได้เนาะแบบนี้ก็ได้ กินเหมือนกันกินเหมือนกันแม่ อ่าแม่พันธุ์ของแม่กุ้งจะบ่ค่อยผอมเนาะจะบ่ค่อยผอม สำหรับลูกค้าอ่าภาคเหนือเนาะโทรมาหมู่บ้านนี่ สนใจลูกหมูของ คุณตาคุณยายเนาะลูกหมูแม่อ้วนเนาะอ่าแม่กุ้งไปส่งให้ไม่ได้เด้อไกลเกินไปเนาะ แม่กุ้งจะจัดส่ง ให้คือไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรหนึ่งร้อยกิโลเมตรนี่ก็บ่แม่นว่าส่งให้ฟรีเด้อจ้ะ ก็คืออ่าเหมือนกับลูกค้าทางอุดรนี่ แม่กุ้งก็ต้องมีบวกค่าน้ำมันเนาะบวกค่าน้ำมัน อ่าบ่แม่นว่าหนึ่งร้อยกิโลนี่แม่กุ้งให้ส่งให้ฟรีบ่แม่นเด้บวกค่าน้ำมันเนาะ แล้วก็เหมือนอ่าลูกค้าอยู่อ่าอากาศอ่าอากาศอากาศแม่กุ้งก็ขอสองร้อยเนาะสองร้อยค่าน้ำมัน อ่าแต่ว่าถ้าเกิดไกลเกินไปเหมือนกับลูกค้าทางอ่า ภาคภาคเหนือกับภาคใต้เนาะเพิ่นโทรมาถามก่อนหน้านี้ ไปไม่ได้จริงๆเนาะ ไปได้เฮาก็บ่เสี่ยงเพราะว่าหนึ่งก็คืออ่าเรื่องระยะทางแล้วก็ลูกหมูเฮาเนาะเป็นเป็นลูกหมูที่ อนุบาลได้เจ็ดมื้อก็จริงอยู่อายุสี่สิบวันนี่ก็จริงอยู่แต่ว่า ซ้ำเฮาสิไปฮอดแต่ขนาดเฮานี่เดินทางไกลเฮาก็ยังเมื่อย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่า เรื่องเอกสารเนาะเพราะว่าข้ามจังหวัดเฮาก็ต้องมีเอกสาร อาจจะยุ่งยากเรื่องการไปขอนี่ก็ยากเนาะแล้วก็ระยะทางแล้วก็ต้องมีค่าน้ำมันน้ำมันนี่ก็ ก็หลายเนาะบ่คุ้มค่าแนะนำให้หาหาลูกหมูแถวพื้นที่จะดีกว่าเนาะแม่กุ้งอยากให้ เลี้ยงอ่าของแม่กุ้งอยู่แต่ว่าหั้ง มันไกล <laughs> มันไกลเกินไปก็ขอโทษหลายๆเด้อสำหรับอ่า เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ภาคเหนือภาคใต้และภาคกลางเนาะที่โทรมาสอบถามแม่กุ้งเนาะ จังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะก็ค่อยติดตามกันไปยาวๆเนาะเบิ่งคลิปเบิ่งหยังอ่าชื่นชมความนี่ล่ะ ลูกหมูของแม่กุ้งเนาะแล้วก็แม่พันธุ์ แต่ถ้าจะมาเองมาได้และก็มาเองอันนี้เราก็ไม่ว่ากันเนาะแต่ว่าให้ว่าแม่กุ้งไปนี้แม่กุ้งไปไม่ได้นะไม่ไม่ได้ แต่ถ้าลูกค้าอ่าสนใจแล้วก็อยากมาเองมาได้ก็ไม่เป็นไรเห็นอยู่บ่ แปดตัวเพิ่นบ่ได้สนใจเลย เพราะว่าเพิ่นนั่นยี่สิบเก้ามื้อเนาะยี่สิบเก้าวัน ส่วนสามตัวนี้เห็นอยู่บ่สามตัวนี้ เพิ่นเพิ่งได้อ่า ยี่สิบสี่มื้อ เพิ่นก็เลยฮ้องหาแม่ส่วนนี่แปดตัวชิลมากเลยเพราะว่ากินอาหารเก่งแล้ว ตักให้มื้อละขันเนาะก็หมด อ่ากินนมแม่ก็อาจจะเป็นอ่าเสริมนิดหน่อยก็เลย อ่าความรู้สึกแม่กุ้งก็คิดว่าเฮาจับเพิ่นนี่หย่านมในอายุที่ เหมาะสมแบบโดนเนาะยี่สิบเก้าวันนี่เพิ่นก็เต็มที่แล้วสำหรับนมแม่เพิ่น อ่าหลังจากนี้ไปเพิ่นก็เน้นอาหารซะส่วนหลายเนาะนมแม่จะเป็นส่วนหน่อย เพิ่นก็เลยกินก็ได้บ่กินก็ได้อ่ะความคิดของแม่กุ้งเพิ่นก็เลย บ่ได้ฮ้องบ่ได้ไห้เนาะส่วนสี่ <laughs> สามตัวนี้ อ่ะ ก็เดี๋ยวจักสองสามมื้อเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพรจันทเกตุเรื่องหมู เจอกันคลิปหน้า ช่วงนี้ก็อาจจะ บ่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าหนึ่งอากาศร้อนอ่ะ <laughs> สองก็งานหลายเนาะช่วงนี้ใกล้เปิดเทอมแล้วงานปักแม่กุ้งเยอะมากเนาะ ก็จะพยายามอัปเดตให้ อ่าเพื่อนๆ เอฟ ซี เนาะชาวเลี้ยงหมู ได้ชื่นชมกันแล้วก็อัปเดตเรื่องหมูแล้วก็พยายามจะตอบคำถามเนาะสำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามาถามอ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า